สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับจากประเสริฐเจริญยนต์ วันนี้เราอยู่กับช่วง Fast Sale นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาอยู่กับ Chevrolet ปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน สำหรับรายละเอียดเจ้ารถคันนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็น Chevrolet จดทะเบียนปี หกสอง นะครับ ปี สองพันสิบเก้า รถใหม่ๆเลยนะครับกระจังหน้าไฟหน้ารวมถึงไฟสปอร์ตไลท์เนี่ยเป็นโฉมใหม่หมดแล้วนะครับรถคันนี้ รถมือเดียวออกห้างนะครับ สภาพสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านข้างตัวรถกันนะครับ รถคันนี้นะครับมาพร้อมแม็กอัลลอยนะครับ เป็นแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวแม็กเนี่ยเป็นแม็กขอบ สิบหก นะครับ ยางเนี่ยเป็นยางปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับรถคันนี้ สวยงามมากๆเลยนะครับ ด้านข้างเนี่ยมาพร้อมกับบันไดข้างรถนะครับ สติกเกอร์โคโลราโดต่างๆ ยังคงอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ รถสีแดงสภาพป้ายแดงนะครับ รถคันนี้สวยมากๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนภายในรถกันต่อนะครับ สำหรับรายละเอียดภายในเจ้ารถคันนี้นะครับ ระบบปรับกระจกเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับ รวมถึงระบบปรับไฟหน้านะครับ ใช้การได้ทั้งหมดเลยนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ ไม่ใช่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สำหรับระบบเทปวิทยุนะครับ เป็นระบบเทปวิทยุเดิมจากโรงงานนะครับ มีหน้าจอครบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับ ในส่วนเลขไมล์เจ้ารถคันนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ยวิ่งน้อยมากๆเลยนะครับ จดทะเบียนปี หกสอง ประกันศูนย์เนี่ยยังคงอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ เลขไมล์เนี่ยอยู่เพียงแค่ สองหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ ซอกประตูเม็ดอาร์คต่างๆ ภายในเนี่ยยังคงอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ รถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆมาเลยนะครับรถคันนี้ รถคันนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีเครดิตเนี่ยจัดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านท้ายรถกันต่อนะครับ ด้านท้ายรถเนี่ยเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนบันไดต่างๆเนี่ยยังคงเป็นบันไดเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับ สติกเกอร์โลโก้เชฟโคโลราโดนะครับ ยังคงอยู่ครบทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องกันต่อนะครับ เจ้ารถคันนี้ ในส่วนห้องเครื่องยนต์เจ้ารถคันนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ยรถใหม่เลยนะครับ อะไหล่ทุกอย่างเนี่ยยังคงเป็นอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วน ต่างๆของรถคันนี้กันนะครับ ตัวรถเนี่ยเป็นเบรก เอ บี เอส แล้วนะครับ ตัวนี้ เป็นตัว LTZ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ดูลาแม็ก สวยงามมากๆเลยนะครับ รอยน็อตฝากระโปรงเม็ดอาร์ตต่างๆ ยังคงอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ รถคันนี้สีแดงสภาพป้ายแดงเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ สภาพใหม่กริบเลยเดี๋ยวย้ำมันอีกทีแล้วกันนะครับ รถคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีเครดิตเริ่มต้นดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาทางแฟนเพจ รถมือสองประเสริฐเจริญยนต์ได้เลยนะครับ หรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านบนนี้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ ผมลูกค้าเนี่ยกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับแต่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ